ที่ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับเป็นห้องสมุดที่เก่าแก่แห่งหนึ่งตั้งอยู่กลางเมือง Kayseri ซึ่งมันถูกสร้างมาตั้งแต่ปี 1859 กว่า ซึ่งประมาณโอ้หลายร้อยปีที่แล้วนะครับประมาณ165 ปีที่แล้ว ตอนแรกที่สร้างนะครับก็คือเป็นโบสถ์นะครับซึ่ง รูปทรงอะไรทุกอย่างเนี่ยก็คือยังเป็นโบสถ์แต่ว่าข้างในอ่ะถูกเปลี่ยนมาเป็นห้องสมุดนะครับเนื่องจากว่าผมอ่ะมักจะมาตรงนี้บ่อยๆเพราะว่ามันอยู่ติดถนนใหญ่ใช่ไหมกลับจากมหาลัยรถบัสก็จอดแถวนั้นผมก็ลงมาก็เข้ามาตรงนี้มาอ่านหนังสืออะไรมันเป็นที่ที่ค่อนข้างสงบแล้วก็ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยข้างในก็ค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะครับทำให้แบบไม่หนาวนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือร้อนมากๆประมาณ30องศาโอ้โหท่านวันไหนหนาวนะก็หนาวแต่พอหน้าร้อนก็คือร้อนร้อนอย่างกับอยู่ที่ไทยแหละร้อนเหมือนกับอยู่ที่ไทยเลยนะครับผมซึ่งข้างๆก็จะมีเป็นโรงเรียนมัธยมเก่าแก่เหมือนกันผมเคยไปมาแล้วประมาณปีที่แล้วนะครับ1ปีที่แล้วก็ถ่ายคลิปไว้ด้วยแต่ว่ายังไม่ได้ตัดต่อนะครับผมซึ่งคลิปผมมีเยอะมากที่ไม่ได้ตัดต่อใครที่แบบสนใจอยากจะเอาคลิปไปลองตัดต่อดูก็ทักมาได้นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อนะเดี๋ยวเอาไปว่าตอนนี้นะครับมันเป็นช่วงสอบของผมพอดีผมมักจะมาอ่านหนังสือที่นี่ผมก็เลยใช้โอกาสนี้ที่จะพาไปดูข้างในนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมดังนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่จะพามาดูว่าข้างในห้องสมุดเก่าแก่เนี่ยที่เปลี่ยนจากโบสถ์มาเป็นห้องสมุดข้างในมันเป็นยังไงไปชมกันเลยนะครับ
สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่า Meryem ana kilisesi หรือถ้าแปลตาม Google คือโบสถ์แม่พระแห่ง Kayseri Mother Mary Church เป็นโบสถ์อาร์เมเนียนที่ตั้งอยู่ในเมือง Kayseri ประเทศตุรกี มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานและสำคัญสำหรับชุมชนอาร์เมเนียสมัยอดีตในภูมิภาคนี้ โบสถ์นี้นะครับสร้างขึ้นในปีค.1859 เป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาของชาวอาร์เมเนียนใน Kayseri นอกจากนั้นโบสถ์ยังทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของกิจกรรมชุมชน เป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อาร์เมเนียนอีกด้วย ในปี 1859 เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ชุมชนอาร์เมเนียนในจักรวรรดิออตโตมันมีความสำคัญทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมมาก โบสถ์นี้ก็เลยเป็นตัวอย่างที่ดีของสถาปัตยกรรมอาร์เมเนียน มีลักษณะเด่นที่สะท้อนถึงการออกแบบศิลปะของโบสถ์อาร์เมเนียนในศตวรรษที่ 19 ถ้าคุณลองดูตามผนังนะครับ ตอนนี้จะเห็นภาพวาดตามความเชื่อคริสเตียนออร์โธดอกซ์นะครับ ซึ่งเขายังรักษาภาพเหล่านี้ไว้อยู่เลยนะ ให้เราได้เห็นถึงทุกวันนี้นะครับจริงๆแล้วโบสถ์แห่งนี้เนี่ยเคยปิดให้บริการในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และก็ถูกทิ้งร้างเป็นเวลานาน มีสภาพที่ค่อนข้างทรุดโทรมจนเสี่ยงต่อการพังทลาย จนในที่สุดนะครับ ปี 2016 ที่ผ่านมานี่เอง Kayseri Büyükşehir Belediyesi หรือเทศบาลนคร Kayseri ก็ได้ตัดสินใจบูรณะโบสถ์แห่งนี้ใช้เวลาบูรณะ 4 ปีนะครับ เปลี่ยนโฉมใหม่กลายเป็น Kayseri meryem ana kilisesi Kütüphanesi หรือว่าห้องสมุดเมเรียมนั่นเอง ซึ่งเปิดมาจนถึงปัจจุบันนี้เองครับ
You make me calm down, calm down. When you my body they tremble, my heart won't shut down, oh shut down, hey shut down. Your love is sweet like Fanta, Fanta. 'Cause nobody they tell me I love you, no matter, no matter. They tell me no, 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 Robbie, give me the lo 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 lo.
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในห้องสมุดแล้วนะครับ ผมไม่สามารถที่จะพูดเสียงดังได้ ดังนั้นผมจะเอามือถือมาเป็นไมค์แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบพากย์เป็นหลักนะครับ แต่ตอนนี้อยากจะพูดก็คือ เมื่อเราเข้ามาด้านในเนี่ย ก็จะมีคนเข้ามาอ่านหนังสือตามที่ต่างๆนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็เราสามารถเลือกอยู่ได้เลยว่าเราต้องการที่จะอยู่ที่ไหน หรือใครจะหยิบหนังสือไหนมาอ่านก็หยิบได้เลยนะครับ แต่ส่วนมากเขาก็เอาหนังสือเรียนนะครับ ก็คือเรียนมหาลัยก็เอาหนังสือมหาลัยมา เรียนมัธยมก็เอาหนังสือมัธยมมาอ่านกันที่นี่ คุณน่าจะอึดอัดนะ ดูผมพูดแบบนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพากย์ต่อแล้วกันนะครับ ไป ปัจจุบันเนี่ยห้องสมุด Kayseri Meryem ana kilisesi เปิดให้บริการประชาชนทั่วไปได้เข้ามาใช้บริการทุกวัน โดยทำบัตรสมาชิก แล้วสามารถเข้าห้องสมุดที่ใดก็ได้ในเมืองไคเซรี ไม่ได้จำกัดแค่ห้องสมุดนี้เท่านั้น ส่วนที่นี่ก็จะกลายเป็นแหล่งรวมความรู้ ศูนย์กลางวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมือง เป็นตัวอย่างอันงดงามของการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมเก่าแก่กับการใช้งานสมัยใหม่ เมื่อคุณเข้ามาในห้องสมุดแห่งนี้ คุณจะสัมผัสถึงพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ <laughs> ล้อเล่นนะครับทุกคน ก็แบบว่าขนลุกเลยนะครับผม ก็ได้เห็นถึงอารยธรรมโบราณซึ่งรักษามาไว้แบบอย่างดี จนทำให้วันนี้เราก็สามารถมองเห็นได้นะครับผม เข้ามาอ่านหนังสือในนี้ก็แบบโอ้โห สงบอยู่นะ สงบมากๆ คือแต่ละคนเนี่ยตั้งใจจดจ่อกับการอ่านหนังสือ ก็คือไม่มีใครแบบส่งเสียงดัง แต่ถ้าคุณอยากจะมาพูดคุยนะครับ ก็จะมีโซนอาหารนะครับผม สำหรับโซนอาหารเหล่านี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างนะครับ สามารถพูดคุยได้ ก็คือไม่จำเป็นต้องเงียบนะครับผม แต่ถ้าคุณไปอยู่ในห้องสมุดโซนอ่านหนังสือ คุณก็จะต้องเงียบนะครับผม ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ
ก็จะมีห้องน้ำนะครับผม ในนี้ก็พูดคุยได้นะครับ ไม่ต้องพากย์ละ <laughs> โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วก็พบกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปอ่านหนังสือสอบก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ